กลับมาอยู่กันต่อแล้วกันนะครับกับคู่แมนแฮนด์แซ
แฮ นแซ่บนะครับยังอยู่กับเบียร์และก็พี่เต้นะครับผมช่องไทยแซ่บของเรานะครับมาถึงช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับคลิปของเราเราพูดกันได้นะ
บ คุยคุยคลิป
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยววันนี้จะจะจะบอกว่าวันนี้นะเราพูดคุยกับกับคลิปนี้ได้จริงๆนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะคลิป
เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกของเรา
อ๋อเราขาดคลิปไม่ได้ขาดคลิปไม่ได
ถูกต้อง ไม่
้
หัวใจขอสารภาพ
ไม่ใช่ อันนั้นมันใจสารภาพ
อ๋อเหรอเหรอ
กับช่วงนี้เลยครับคู่แมนแบทเทิล
และแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมครับคู่แมน Battle ในวันนี้สองคลิปที่นำมาฝากกันนะครับแซ่บกันอย่างแน่นอนเลยวันนี้เป็นเรื่องของหมา
อือฮึ บู <laughs> เรื่องของหมาทำไมเล่า
เอาละ เรื่องของหมานะครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่เราควรที่จะรู้เพราะว่าหมานี่คือเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับ
เออ ทุกแบบบางบ้านเนี่ยเขาแบบว่าต้องมีน้องหมาเลยนะเพื่อแบบว่าเป็นแบบเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม เป็นเพื่อนกันนะครับ
เพราะว่าน้องหมาเนี่ยมันฉลาด
ฉลาดจริงๆ
นะครับแต่ความฉลาดของเขาเนี่ยนอกเหนือจากการที่เป็นเพื่อนแล้วมันมีนอกเหนือจากนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ถูกต้องครับนอกเหนือจากนี้ใครที่อยากจะชมไปชมกันเลยครับคลิปแรกเป็นคลิปของเบียร์นะครับเกี่ยวกับน้องหมา
เออ ครับ อือฮึ จ้า
นี่คือโต๊ะสนุกเกอร์นะครับและนั่นคือลูกสนุกเกอร์นะครับ
ครับ แล้วไงอะเบียร์
นี่คือน้องหมาไม่ต้องใช้ไม้สนุกเกอร์ไม่ต้องใช้คนมาเล่นนะครับน้องหมาเล่นเองเป็นไงเป็นไง
ทำไมอะ เฮ้ยบ้าพูดเป็นเล่นตัดต่อหรือเปล่าเบียร์ตัดต่อแน่ๆเบียร์ตัดต่อแน่ๆ
อัจฉริยะไม่ตัดต่อ ไม่ตัดไม่ต่อนะครับแต่แค่แต่งนะครับ
จริงเหรอ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอันเดียวกันเฮ้ยตอนนี้เขาเล่นเองไง
เล่นเองสุนัขเล่นเองนะครับ
เฮ้ยฉลาดเจ๋ง ดูเด็ เจ๋งอะ
นี่ลูกผมเองคลอดมาคลอดมากับมือเลย
เออแกดีนะมีลูกเป็นคนเป็นหมาได้ด้วย
<laughs>
<laughs> เออลูกแกก็หลากหลายดีฉันชอบ
เออเออหลากหลายปะ นี่ลงเลยเออนี่นี่คือความชำนาญนะครับต้องฝึกฝนกันบ่อยๆ
เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาฉลาดนะแสดงว่าเขาก็รู้นะว่าไอ้สนุกเกอร์นี่เขาเขาเล่นเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ฉลาด อ่าอาจจะมีเจ้าของเล่นให้ดูก่อนนะครับ
แต่คือมันต้องเป็นการฝึกฝนแล้วก็โหอย่างอย่างรุนแรงเลยนะกว่าเขาจะได้ถึงขนาดนี้ได้
อ่า อืม
โอ้
โอ้ยเป็นไง
ย เยี่ยมมากมีการมีการดูเชิงก่อนอะแล้วค่อยยิงอะ
<laughs> นี่ ลงทุกแมตช์ ลงทุกลูก แน่อ่าสุดยอดเลย
แหมจบเกมจบเกมเพราะว่าขาวหล่น
จบเกมเลย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับนี่คือคลิปแรกนะครับชื่นชอบคลิปนี้ครับผมให้กำลังใจกับน้องหมาอัจฉริยะตัวนี้กันได้เลยนะครับ
ครับ
เค หนึ่ง ครับ
ครับผม เค สอง ในวันนี้
เค สอง ในวันนี้
ไม่แพ้กันครับเป็นเรื่องของหมา <laughs> เออว่ะศัตรูเราเต็มไปหมดเลยอะ
เยอะมากเยอะมากช่วงนี้
<laughs> เป็นเรื่องของน้องหมาเหมือนกันครับเบียร์กิมหันและคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ของเบียร์เนี่ยเล่นสนุกเกอร์
อ่า
แต่ของผมวันนี้เล่นเหมือนกันครับเป็นบอลเหมือนกัน
โอ้เหรอ
เป็นลูกกลมๆเหมือนกันแต่เล่นคนเดียวไม่งอใครก็ได้
อืม
ชมกันเลยครับ
นี่คืออะไร
มันเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งที่สามารถกระทุ้ง ไอ้บอลเนี่ย
อ๋อ
ไปไปจุดไกลๆได้อ่าโดยที่ไม่ต้องใช้คนโยนนึกออกปะ
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือเล่นเองเลยไม่ต้องเล่นกับเจ้านาย
อ่า เล่นเอง เขาสามารถที่จะไป ไปไปเอาบอลเนี่ยวางไว้ตรงจุดไอ้เนี่ยไอ้เครื่องมือตัวเนี้ย
อ่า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 
แล้วก็ให้มันยิงของมันเองแล้วหมาไอ้น้องหมาเนี่ยก็ไปรับบอล
ครับ
ไป วิ่ง <laughs>
อุ้ย อุ้ยไปเร็วเร็ว
โอ้ยใช้พลังงานสองซ้อนสามซ้อน
โอ้ย
<laughs> โอ้ยอะไรมันจะฉลาดขนาดนี้ เออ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 
เออเออโอ้โหสุดยอดเลยนะครับอ่ะ
ใครที่รักน้องหมาในวันนี้นะครับผมต้องใจอ่อนอย่างแน่นอนไม่รู้ว่าจะจะโหวตคลิปไหนเออรักพี่เสียดายน้อง
ชอบอันไหนนะครับเค หนึ่งเบียร์ครับเค สอง พี่เต้สี่หกสี่ สองสองสี่สองนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะครับช่วงเปิดสายสดเราจะมา รู้กันแล้วนะครับว่าคลิปไหนใครชนะนะครับส่วนบทลงโทษในวันนี้เหรอครับ
ครับ บทลงโทษในวันนี้เช่นเคยเลยเมื่อวานนี้เนี่ยเบียร์คิมหันกินอย่างอร่อยอร่อยเลยเบียร์บอกว่าติดใจมากบอกว่าขนมปังอร่อยอร่อยวันนี้ก็เลยจัดขนมปังมาให้เบียร์คิมหันอีกแล้วครับท่าน
เมื่อวานใครกินครับเอาเหรอ
คุณเบียร์เออ
<laughs> ผมลืมนะครับ
เป็นขนมปังน้ำมันหอยเออเลิศจะตายในวันนี้นะครับผมเป็นขนมปังเหมือนกันนะครับถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาจะเรียกขนมนี้ว่าถังแตก
อืมขนมถังแตกนะครับ
ขนมถังแตกครับอืมวันนี้เนี่ยใครจะโดนถังแตกไปก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วล่ะครับและถังแตกในวันนี้ไม่ธรรมดาเฮ้ยไหลแล้วไหลแล้ว
แต่ผมว่านะ ใครกิน <laughs> ใครกินขนมถังแตกนี้ไปนะครับ
ครับผม
พรุ่งนี้รับรองครับว่าแตกแน่เลย <laughs> พรุ่งนี้รับรองว่า
<laughs>
แตกแน่นอนเลยครับ
ผมว่าจะแตกแล้ว
<laughs> อ่านี่คือขนมถังแตกนะครับมีไส้มะพร้าวนะครับแล้วก็โรยด้วย
น้ำตาลน้ำตาลปกติแล้วขนมถังแตกก็จะมีมะพร้าวโรยน้ำตาลโรยงา
อืม
ใช่ไหมครับแต่วันนี้เราผสมหน่อยเพื่อให้รสชาติมันดูกลมกล่อมมากขึ้น
อืม อืม
ให้เหมาะสำหรับไทยแซ่บของเรานะครับเราผสมสารใส่พริกไหม
อืม อืมใส่พริกไป
เก๋จะตายเออใส่พริกผสมผสานหน่อยเออ
ผมก็โอเคกับวันนี้นะครับ
<laughs>
เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ
ใช่ใช่เบียร์บอกว่าวันวันเสาร์อาทิตย์เบียร์จะพักผ่อนเออดีเลยเบียร์โอเคเลย
จะพักผ่อนนะครับใช่ครับช่วงนี้แบบว่าข้างในมันเต็มเปี่ยมไปด้วยอะไรหลายๆอย่างพลังงานอะไรหลายๆอย่างนะครับพรุ่งนี้เราก็เลยจะได้เอาพลังงานออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้โหวต
ใช่ ใช่ครับผม ได้เลยครับผม
เค สอง กันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับ
เยี่ยมเลยครับเบียร์ครับผมเยี่ยมน่ารักที่สุดเลยคุณผู้ชมครับผมเอาโหวตมาเยอะแล้วกันนะฮะจะได้บทลงโทษจะได้เป็นเบียร์คิมหันสี่หกสี่ สองสองสี่สองท้ายรายการเรามารู้กันครับ
อ่าถูกต้องแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับผมนี่เลยครับกิจกรรมของช่องของเรานะครับบริษัทที
ครับ อือฮึ
CTH จำกัดมหาชนนะครับคืนความสุขส่งท้ายปีกับแคมเปญ
ครับผม อือฮึ
CTH แจกแหลกแจกจริงนะครับแจกสร้อยคอทองคำทุกวันเลยนะครับกับการจับรางวัล ไอโฟน หก plus นะครับ
อือฮึ
สิบหก จิกนะครับเออจำนวน
อืม
สิบสอง รางวัลนะครับผมพร้อมลุ้นรางวัลใหญ่นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์
ครับ
Honda Zoomer X นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดทุกเดือนจำนวน สาม รางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทเลย
ง่ายๆครับ แค่ซื้อนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนที่กล่อง Z Play ที วี Digital เอช ดี Plus นะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ กล่องบอลอังกฤษนะครับ กล่องบันเทิงสุดคุ้ม Hollywood Plus นะครับ กล่องผับบาร์นะฮะ ยกเว้นกล่อง ซี โอ Band ทุกประเภทนะครับ
อืม
แบบเติมเงินหรือว่าแบบรายเดือนก็ได้นะฮะ เฉพาะระบบดาวเทียมเท่านั้นนะฮะ รับสิทธิ์ลุ้นทุกวันนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สนใจสอบถามกันได้ที่ call center นะครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้า หรือว่า หนึ่งหกสองเก้า นะครับ หรือจะเป็นร้านจานดาวเทียมใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CTH ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเข้าไปดูทางเว็บไซต์ได้นะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับนี่คือเป็นแคมเปญนะครับที่ CTH ของเรามอบส่งต่อให้กับคุณผู้ชมทุกทุกท่านเลยที่รัก CTH เหมือนเราทุกๆคนครับ
ครับผม เอาล่ะ ตอนนี้นะฮะ ใบเฟิร์นบอกว่า พี่เต้จ๋า พี่เบียร์จ๋า
อืมจ๋า
ชมใบเฟิร์นได้เปล่า
สวยหุ่นดีร้องเพลงดีเหมาะกับเรามาก
อ่ะ เหรอ
เหรอ
คุยกับใบเฟิร์นต้องอย่างนี้แหละ ใบเฟิร์น อากาศบนเป็นไงบ้าง
สบายดีพี่น้องบอกอย่างนั้นนะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงครับสัญญาปาคอนนะครับผลงานเพลงจากสอนสินชัยช่วงหน้ากลับมาครับคุยสกายสดๆกับดีเจสี่ภาคทั่วไทยและวันนี้ห้าอันดับเพลงฮิตๆโดนๆจะเป็นเพลงอะไรกันบ้างกับแซ่บสดสี่ภาคเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผม